Map นา Color Quest ที่ทุกคนรอคอยจะกลับมาในวันที่ อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะมาอัปเดตข่าวบอกเลยนะคะว่า map นาที่น้องเคยเล่นกันจะกลับมาแล้วนะคะส่วนน้องคนไหนที่ยังไม่เคยเล่นหรือยังไม่รู้เดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูค่ะว่ามันเป็นยังไง ซึ่งปีที่แล้วนะช่วงประมาณเดือนสิงหานะคะน้องๆได้มี map นา Color Quest เข้ามา และของฟรีที่น้องๆน่าจะมีกันอยู่แล้วสำหรับน้องผู้หญิงน่าจะเป็นทรงผมผู้หญิงสีชมพูทรงผมผู้หญิงสีทอง ส่วนน้องผู้ชายก็จะเป็นทรงผมสีขาวนั่นเองค่ะ ก่อนที่จะไปฟังกันต่อพี่แป้งอยากรู้ว่าน้องๆคนไหนที่ทัน map นาบ้าง กดไลค์และกดคอมเมนต์ใต้คลิปให้พี่แป้งดูเลย พี่แป้งอยากอ่านว่าเฮ้ยจะมีน้องๆที่มาดูคลิปนี้กี่คนที่ทัน map นาที่พี่แป้งเคยสอน ส่วนน้อง เอฟ ซี คนใหม่ๆที่ยังไม่ได้ติดตามช่องพี่แป้ง หรือเพิ่งจะมาติดตามช่องพี่แป้ง อาจจะยังไม่รู้ว่า map นานี้เคยเป็น map ยอดฮิตที่มีของฟรีเยอะมากๆเลยบอกเลยนะคะว่าเขาไม่ได้แค่แจกทรงผมอย่างเดียว เขาแจกทั้งเสื้อผ้าแว่นตากิ๊บหูแจกของเยอะมากๆเลย และที่ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าทรงผมเนี่ยสามารถรับได้แค่วันเดียว หรือของบางอย่างรับได้แค่วันเดียวเท่านั้น แต่มันก็แค่ง่ายๆนะคะน้องๆก็แค่เข้ามา login แล้วก็ได้ของเลย ซึ่งตอนนั้นมันฮือฮามากๆเลยค่ะทุกคนที่แบบเฮ้ยมันมีของฟรีที่สวยขนาดนี้และรับง่ายได้ขนาดนี้เลยเหรอ ซึ่งหลังจากที่เขาน่าจะแจกของหมดแล้วนะคะ เขาก็ได้ทำการปิดเซิร์ฟหรือปิด map ลงไปนะคะ น้องๆหลายๆ คนอาจจะไปดูคลิปเก่าแล้วก็คงสงสัยว่าเฮ้ยทำไมดูคลิปพี่แป้งแล้วเข้าไปทำไม map ปิดไม่ได้ของอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเขาบอกอยู่แล้วนะคะว่าเขาจะกลับมาเปิดปีนี้ ซึ่งตอนแรกเขาบอกปลายปีที่แล้วว่าจะกลับมาเปิดในต้นปีนี้คือช่วงปีใหม่ ซึ่งเขาก็เลื่อนมาเรื่อยๆ และเพิ่งมีประกาศตามนี้ค่ะ ซึ่งในข่าวนะคะเขาบอกว่า map นาเนี่ยมีเหรียญตรงเหรียญตามใหม่ที่กำลังจะเข้า ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้เข้านะคะ และก็จะมีของฟรีและของรางวัลมากมายที่จะกลับมา ซึ่งจะเปิดตัวในช่วงฤดูใบไม้ผลิซึ่งเขายังไม่ได้กำหนดวันนะคะน้องๆ ซึ่งฤดูใบไม้ผลิของเขากับของเรานี่มันไม่เหมือนกันนะคะน้องๆ ต้องแบ่งก่อนนะคะว่ามีทั้งซีกทางเหนือและซีกทางใต้ ซึ่งซีกทางเหนือเนี่ยจะอยู่ในช่วงมีนาและมิถุนายนนะคะ ส่วนทางซีกโลกใต้เนี่ยจะอยู่ในช่วงฤดูหนาวของบ้านเรา ซึ่งตอนนี้นะคะก็ยังไม่การันตีนะคะน้องๆว่า map จะเปิดวันไหน หากน้องๆคนไหนนะคะที่ไม่อยากพลาดของฟรีน้องๆต้องกดติดตามและกดกระดิ่งช่องพี่แป้งนะคะ เพราะว่าพี่แป้งไม่รู้ว่าของที่เขาจะกลับมาฟรี มันจะรับได้แค่วันเดียวเหมือนก่อนหน้านี้ไหม หากน้องๆพลาดแล้วก็คือพลาดเลยนะคะ มันก็จะไม่ได้ของเด้อ ซึ่งพี่แป้งมั่นใจนะคะว่าถ้าเขาจะกลับมาครั้งนี้ต้องอลังการและสวยมากกว่าเดิมแน่นอน ก็ต้องรอดูกันค่ะว่าของฟรีที่จะกลับมาครั้งนี้ จะเป็นรูปร่างหน้าตายังไง จะมีทรงผมฟรีๆกับน้องๆไหม ซึ่งปีที่แล้วนะพี่แป้งทำคลิปแจกของฟรีเกี่ยวกับ map นาไปเยอะมากๆเลย ซึ่งไปเอาตอนนี้ก็ไม่ทันนะคะน้องๆต้องบอกไว้ก่อนต้องรอใหม่นะคะ map ตอนนี้นะคะยังทำการปรับปรุงอยู่และไม่ได้เพิ่มเหรียญตาอะไรเข้ามา ก็ต้องรอติดตามแล้วค่ะ ว่าจะเข้ามาเมื่อไหร่หากน้องๆนะคะชอบข้อมูลแบบนี้หรือคลิปนี้มีประโยชน์กับน้องๆฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งทำคลิปแบบนี้ต่อไปด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ กระซิบบอกเลยวันนี้มีของฟรีนะเว้ยบาย